หัวข้อที่สองของเรื่องนี้นะครับ คือเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต คือมีคนเสนอว่าวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต เป็นไปอย่างไรครับ มีอยู่หลายทฤษฎีแต่จะยกมาสองทฤษฎีครับ ทฤษฎีแรกคือทฤษฎีของชองลามาร์กนะครับ ชองลามาร์กเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะครับ เขาเสนอแนวคิดว่า วิวัฒนาการเนี่ยเป็นไปตามกฎสองข้อของเขานะครับ กฎข้อแรกครับคือกฎของการใช้และการไม่ใช้นะครับ หรือ law of use and disuse ข้อนี้บอกว่า อวัยวะส่วนใดครับถ้าใช้งานมากในการดำรงชีวิตก็จะมีขนาดใหญ่และแข็งแรงขึ้นนะครับกลับกันถ้าอวัยวะใดไม่ได้ใช้งานก็จะอ่อนแอและเสื่อมสลายไปนะครับ กฎข้อที่สองครับบอกว่ากฎแห่งการถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นมาใหม่หรือ law of inheritance of acquired characteristics ศัพท์ยาวหน่อยอาจจะเน้นเนาะ inheritance คือการถ่ายทอดนะครับ การถ่ายทอด acquired คือ เกิดขึ้นมาใหม่ หรือได้รับมาเนาะแปลว่าได้รับมาและในที่นี้คือเกิดขึ้นมาใหม่ characteristic คือลักษณะครับอันนั้นกฎข้อนี้คือ law of inheritance of acquired characteristics การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตที่เกิดในชั่วรุ่นนั้นเนี่ยสามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกได้ดูตัวอย่างของกฎลามาร์กสองข้อนี้ครับ เช่น การมีคอยาวของยีราฟครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยบรรพบุรุษของยีราฟเนี่ยมีคอสั้น นะแต่ว่า ยีราฟเนี่ยมันก็กินใบไม้ของพืชเหมือนนั้นพืชมันก็ ยืดขึ้นเนาะพืชโตขึ้นครับ ใบไม้มันอยู่สูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยยีราฟเนี่ยมันก็ต้องยืดคอเพื่อจะกินใบไม้ครับสมมุติยีราฟ อยู่ตรงนี้ตัวเท่านี้ มันจะกินใบไม้ถูกไหมมันก็ต้องยืดคอให้ยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่า มันต้องใช้คอในการยืดขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมดังนั้นลักษณะก็เป็นไปตามกฎข้อแรกคือ law of use and disuse คือ คอของยีราฟเนี่ยก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆจนมากินใบไม้ได้นั่นเองครับ กฎข้อที่สองบอกว่าลักษณะที่ขึ้นถ่ายทอดขึ้นมาใหม่ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกได้ครับนั้นแปลว่า ยีราฟรุ่นนี้ยืดคอจากคอสั้นกลายเป็นคอยาวถูกไหมนั้น รุ่นลูกเนี่ยก็จะสามารถได้รับ ลักษณะคอสั้นไอ้ลักษณะคอยาวที่เกิดขึ้นมาใหม่ในยุครุ่นนี้ถ่ายทอดมาได้เรื่อยๆก็ทำให้ยีราฟในยุคปัจจุบันนั้น มีคอที่ยาวนั่นเอง นะครับ อีก อีกตัวอย่างหนึ่งครับคืองูเนาะบอกงูเนี่ย ปัจจุบันงูมันไม่มีขาถูกไหมแต่ถ้าเราเอากระดูกของงูมาเนี่ยจะพบลักษณะของกระดูกขาชิ้นเล็กมากๆอยู่นะครับลามาร์กเลยอธิบายว่าในอดีตงูมันมีขานะเออแต่งูอ่ะ มันเข้าไปดำรงชีวิตอยู่ในพงหญ้าทึบ มันเลยคลานไปคลานมาไม่ได้ใช้ขา ดังนั้นในเมื่อไม่ได้ใช้ขาก็คือกฎข้อหนึ่งถูกไหม คือ law of use and disuse อันนี้คือเรื่องของเรื่องของการ disuse นะครับก็คือไม่ใช้ในเมื่อไม่ใช้อวัยวะก็ลดรูปไป ครับก็เลยไม่มีขาในปัจจุบันนะครับพอไม่มีขาปุ๊บอ่าสมมติงูรุ่นนั้นไม่มีขา มันก็จะถ่ายทอดลักษณะของการไม่มีขามาให้รุ่นลูกนั่นเองนะครับแต่ว่าปัจจุบันเรารู้แล้วนะครับว่า ทฤษฎีของลามาร์กขาดหลักฐานที่สนับสนุนอย่างชัดเจนนะครับแล้วเรารู้แล้วว่าเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องเนาะ ดังนั้นในเมื่อมันไม่ถูกต้องเนี่ย แสดงว่าต้องมีแนวคิดอื่นมาแต่อันนี้เนี่ยคือเป็น เป็นเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้องก็จริงครับแต่ถือว่ามีความสำคัญเนาะที่ยกมาให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่า เป็นแนวคิดแรกๆเลยนะที่กล้าออกมาแย้งศาสนาจักรนะครับเพราะอย่างที่บอกไปในอดีตศาสนาจักรเขาค่อนข้างจะ ยึดคัมภีร์ไบเบิลเป็นหลักเนาะก็ยึดว่าพระเจ้าเป็นคนสร้างวิวัฒนาการไม่มีจริง ลามาร์กเป็นคนแรกๆที่กล้าออกมาพูดถึงเรื่องของวิวัฒนาการถึงแม้ว่าทฤษฎีของเขาไม่ถูกต้องก็จริงแต่ว่าเขาเป็นคนที่ เหมือนเริ่มให้นักวิทยาศาสตร์คนอื่นเริ่มตระหนักว่าเออสิ่งมีมีวิวัฒนาการได้และมาคิดว่าวิวัฒนาการเกิดจากอะไรครับ คนที่สองแนวคิดที่สองนะครับคือเรื่องของแนวคิดวิวัฒนาการของดาร์วินนะครับชาลส์ดาร์วินเนี่ย คนนี้นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์เออเขาเป็นนักธรรมชาติวิทยาครับชาวอังกฤษนะครับเขาเดินทางไปทำการสำรวจธรรมชาติตามทวีปต่างๆครับพร้อมกับเรือ เอช เอ็ม เอส Beagle ก็จริงๆ เอช เอ็ม เอส Beagle เนี่ยเป็นเรือของอังกฤษวัตถุประสงค์หลักคือเพื่อที่จะทำแผนที่ โลกนะครับแล้วก็เขาก็ให้ดาร์วินติดตามเรือไปด้วยเพื่อไปสำรวจสิ่งมีชีวิตก็ออกจากอังกฤษเนาะออกจากอังกฤษแล้วอ้อมไป ที่อเมริกาใต้นะครับแล้วผ่านตรงนี้ตรงนี้เป็นบริเวณสำคัญเลยเนาะอันนี้คือหมู่เกาะกาลาปากอสนะครับอยู่ แถบแถบตะวันตกของอเมริกาใต้มาหน่อยครับอ้อมอเมริกาใต้เสร็จปุ๊บก็มาที่ทางฝั่ง ของนิวซีแลนด์ออสเตรเลียมาที่มหาสมุทรอินเดียอ้อมแหลม แหลมเคปทาวน์ตรงนี้ขึ้นไปที่อังกฤษเหมือนเดิมนะครับย้อนกลับไป ระหว่างทางเขาก็ได้ค้นพบ หลายอย่างศึกษาเป็นหลักที่หมู่เกาะกาลาปากอสเนี่ยค่อนข้างได้อะไรค่อนข้างเยอะนะครับ คือการศึกษานกฟินช์เนาะ นกฟินช์เนี่ย เขาศึกษาว่าเออพบว่านกฟินช์ที่อยู่บนเกาะแต่ละเกาะเนี่ยจะมีจะงอยปากแตกต่างกันไปนะครับอ่าแต่ละเกาะจะมีจะงอยปากแตกต่างกันไป ถามว่าทำไมเพราะว่าอาหารที่มีอยู่บนเกาะแต่ละเกาะมันไม่เหมือนกันนะครับบางบางเกาะก็มีใบไม้ผลไม้นะครับ นกฟินช์บนเกาะนั้นก็ต้องกินใบไม้ผลไม้ได้บางเกาะมีแมลงเยอะก็ต้องกินแมลงแต่ทีนี้ตอนแรกนกฟินช์กลุ่มแรกที่เข้ามาอาศัยเนี่ยคือเขาอพยพมาจากอเมริกาใต้ครับบินข้ามมาที่เกาะกาลาปากอสนกฟินช์กลุ่มแรกเนี่ยก็บอกว่า ไม่ได้มีความหลากหลายทางจะงอยปากขนาดนั้นนะครับแต่ว่า เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมีประชากรเยอะขึ้นอาหารก็ลดลงถูกไหมครับนั้นในเมื่ออาหารลดลงเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการขาดแคลนอาหารนะครับพอขาดแคลนปุ๊บ นกส่วนน้อยอ่านกส่วนใหญ่มันก็ตายไปสมสมมุติว่านกส่วนใหญ่ตั้งเดิมเนี่ยกินใบไม้ กินใบไม้พอมีนกเยอะปุ๊บใบไม้เหลือน้อย นกที่จะงอยปากเหมาะสำหรับการกินใบไม้ได้แค่อย่างเดียวก็ตายไปครับก็จะเหลือนกที่มีจะงอยปากแตกต่างไปบ้างเช่นนกที่มีจะงอยปากพอที่จะกินแมลงได้ก็จะคงอยู่รอดได้อยู่รอดได้ปุ๊บอาหาร ที่เป็นแมลงก็มีเยอะถูกไหมไม่มีใครแย่งกินมันก็อยู่รอดแล้วก็สืบพันธุ์ถ่ายทอดไปเรื่อยๆนั้นก็จะเห็นว่า นกที่จะมีจะงอยปากที่กินแมลงก็จะมีเยอะขึ้นนะครับนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปครับจนมีความหลากหลายในปัจจุบันนะครับนกจะงอยปากแรกอาจจะเป็นแบบนี้ดั้งเดิม พอสมมตินกตัวนี้ไปอยู่บนเกาะที่มีแมลงเยอะ นกที่มีจะงอยปากในการกินแมลงก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับกก็สืบพันธุ์ถ่ายทอดลักษณะจะงอยปาก ที่กินแมลงให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปถ้านกตัวนี้ไปอยู่บนเกาะที่ มีเมล็ดพืชเยอะนะเป็น seed eating ครับมันก็จะ ต้องคัดเลือกว่าเมล็ดเอ่อจะงอยปากแบบไหนที่เหมาะกับการกินเมล็ดพืชได้ดีครับนกชนิดนั้นก็จะอยู่รอดได้นะครับอันนี้ woodpecker นี่ก็ต้องเป็นนกคล้ายๆนกหัวขวานเจาะเข้าไปกินแมลงก็แล้วแต่ธรรมชาติของ นกธรรมชาติของเกาะที่นกเข้าไปอยู่ครับนอกจากนกฟินช์แล้วเนี่ยยังอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือลักษณะคอยาวของยีราฟ เมื่อกี้ลามาร์กบอกว่าเป็นเรื่องของ use of disuse ถูกไหมคือยีราฟมันต้องยืดคอยืดคอยืดคอขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อจะไปกิน ใบไม้ที่อยู่สูงนั้นเมื่อมันยืดคอขึ้นไปเรื่อยๆคอมันก็ยืดแล้วก็ถ่ายทอดนั้นอันนั้นคือแนวคิดของลามาร์กดาร์วินบอกว่าไม่ใช่นะดาร์วินบอกว่าไม่ใช่ ดาร์วินบอกว่าในอดีตเนี่ย ยีราฟมีทั้งแบบคอสั้นและคอยาวอยู่แล้วครับ อืมมีทั้งแบบคอสั้นและคอยาวอยู่แล้วพูดง่ายคือมีความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับ มีความหลากหลาย ทางพันธุกรรมอยู่แล้ว แต่พอ ใบไม้มัน ข้างล่างไม่ค่อยมีใบไม้กินละเหลือแต่ใบไม้ที่อยู่ที่สูงให้กินอย่างเดียว แปลว่า ยีราฟที่สูงพอที่จะกินใบไม้ที่อยู่สูงก็อยู่รอดได้ครับแต่เจ้ายีราฟตัวเตี้ยตัวนี้เป็นไงครับกินไม่ได้พอกินไม่ได้ปุ๊บก็ตายไปครับ พอตายไปแปลว่ามันได้สืบพันธุ์ถ่ายทอดลักษณะให้ลูกหลานไหมก็ไม่ได้สืบพันธุ์ดังนั้นจีโนไทป์หรือลักษณะยีนของยีราฟตัวนี้เนี่ยก็จะถูกคัดออกไปจากประชากรนะครับ คงเหลือไว้แต่ ลักษณะที่เหมาะสมกับการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมณขณะนั้นๆได้ครับขณะนี้เนี่ยเราต้องการ ยีราฟที่กิน ใบไม้ที่อยู่สูงได้มันก็จะได้เฉพาะ อยู่รอดเฉพาะแบบไอ้เจ้ายีราฟตัวที่สูงสูงนั่นเองนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ย ก็จะเป็นการคัดเลือกโดยธรรมชาตินะครับลักษณะแบบนี้นะครับไม่ได้ไม่ได้สอดคล้องกับ law of use and disuse เนอะอันนี้คือมีความหลากหลายตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่ขัดตัวที่มันไม่เหมาะสมออกไปนะครับ ทั้งสองกรณีที่ดาร์วินเสนอมาเนี่ยแสดงถึงการปรับตัวเชิงวิวัฒนาการนะครับ หรืออาจเรียกว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาติคือ natural selection การปรับตัวเชิงวิวัฒนาการนี่คืออะไรคือตัวของ สิ่งมีชีวิตไม่ได้ปรับตัวเองถูกไหมถ้าสิ่งถ้าแบบของลามาร์คคือสิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวเองเช่นยีราฟมีการปรับตัวคือยืดคอแต่ในการปรับตัวทางวิวัฒนาการคือ มีการคัดเลือกไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งมีชีวิตตัวที่ไม่เหมาะสมไม่สามารถทำอะไรได้มันไม่สามารถยืดคอตัวเองเพิ่มได้มันก็ทำได้แค่ตายไปก็คือไม่เหมาะสมถูกวิวัฒนาการขัดทิ้งไปนะครับ แล้วเราจะเห็นได้ว่า ข้อสรุปที่เนี่ยดาร์วินศึกษามาครับมีดังนี้ครับคือหนึ่ง สิ่งมีชีวิตเนี่ยต้องมีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอด เพราะว่าอะไรเพราะว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ย สามารถสืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกเนี่ยมีลูกจำนวนมากครับแต่พอดีว่าปัจจัยที่จำเป็นนะครับมีอยู่น้อยครับปัจจัยที่จำเป็นเกี่ยวกับการดำรงชีวิตมีจำกัด ครับ นึกภาพสมมุติว่า มีคนอยู่พันคนเนาะอ่ะ สมมติมีคนหนึ่งพันคน แต่มีข้าวให้คนกินได้ข้าวให้คนกินได้ห้าร้อยคน จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเป็นอย่างนี้ เกิดการต่อสู้กันถูกไหม คนพันคนก็ต้องสู้กันให้เพื่อที่จะกินข้าวสมมุติว่าแบบ จับจับคนพันคนไปอดข้าวเยอะๆเนาะมีแล้วมีข้าวให้แค่ห้าร้อย ข้าวพอแบบแค่พอกินนะแบบแบ่งกันก็ไม่ได้นะแบ่งกันก็ไม่อิ่มนะคนก็ต้องสู้กันนะเพื่อที่จะเป็นห้าร้อยคนที่ได้กินข้าวนั้นคนที่อ่อนแอเป็นไงครับคนที่สู้ไม่ได้ อ่อนแอก็แพ้ไปนะครับ หลักหลักนี้เลยนะครับหลักนี้เลยนะครับเรื่องของวิวัฒนาการการคัดเลือกโดยธรรมชาติคือถ้าอ่อนแอหรือลักษณะ ไม่เหมาะสมนะครับก็จะแพ้ไปก็คือ ตายไปนะครับ พอตายไปปุ๊บก็คือ ไม่ได้ถ่ายทอดพันธุกรรมนั่นเอง ไม่ได้ถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรม ลักษณะนั้นก็จะ หายไป นะครับนี่คือเรื่องของวิวัฒนาการเนาะ ดังนั้นในเมื่อต้องต่อสู้นะครับ สิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอก็ตายไปครับแล้วทีนี้เขาบอกว่าในธรรมชาติจริงๆอ่ะจำนวนสมาชิกของแต่ละสปีชีส์ในแต่ละรุ่นมักมีจำนวนค่าคงที่ครับก็คือขึ้นอยู่กับว่ามีทรัพยากรเยอะน้อยแค่ไหนนะครับคือว่า สมมุติบอกว่าสมมติในธรรมชาตินะเป็นในธรรมชาติมีคนพันคนแต่ว่ามีข้าวที่ปลูกไว้เนี่ย ทุกๆปีอ่ะปลูกข้าวเหมาะสำหรับคนกินได้ห้าร้อยคนดังนั้น ธรรมชาติก็จะรับคนได้เพียงแค่ห้าร้อยคนไอ้ค่าห้าร้อยคนเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นค่าที่เรียกว่า carrying capacity คือรับได้แค่นี้แหละที่เหลือก็คัดทิ้งนะไม่เอานะครับนี่คือ ข้อสรุปข้อแรกที่ดาร์วินได้ครับคือสิ่งมีชีวิตต้องมีการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการอยู่รอดตัวที่แข็งแรงเหมาะสม ก็จะอยู่รอดไปครับตัวที่อ่อนแอหรือไม่เหมาะสมก็จะตายไปครับ ข้อสรุปข้อที่สองครับคือ การอยู่รอดของสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวไม่ได้เป็นไปอย่างสุ่ม นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันนะครับในเมื่อมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมณขณะนั้นก็จะมีโอกาสอยู่รอดมากกว่า นะครับพออยู่รอดมากกว่าก็ถ่ายทอดลักษณะไปได้มากกว่านั่นเองนะครับ ย้ำนะว่าเป็นเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมณขณะนั้นๆด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวจะบอกกันว่าทำไมแต่ว่า สิ่งมีชีวิตที่มี ลักษณะเหมาะสมก็จะอยู่รอดพออยู่รอดปุ๊บก็ถ่ายทอดลักษณะไปให้สิ่งมีชีวิตรุ่นถัดไปได้ครับพอสะสมไปเรื่อยๆก็เกิดวิวัฒนาการขึ้นนะครับถามว่าทำไมต้องเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมณขณะนั้นๆครับสมมุติว่า เรามี มีสิ่งมีชีวิตอยู่ตัวหนึ่งอ่ะสมมติหน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่ะสิ่งมีชีวิตตัวนี้ บอกว่า ทนอุณหภูมิ อยู่ที่อุณหภูมิประมาณ เอ่อสิบองศาเซลเซียสกำลังดี สมมติสิ่งมีชีวิตอีกตัวหนึ่งอยู่ในประชากรเดียวกันนะครับ ทนอุณหภูมิได้ประมาณยี่สิบ ถึง เอ่อไม่เอาเอาเป็นเท่าไหร่ดี เป็น ทนอยู่ช่วงยาวหน่อยสิบถึงสามสิบองศาเซลเซียสเจ้านี่อาจจะทนได้สิบถึง ลบสิบถึงสิบนะครับ อ่าลบสิบถึงสิบ สมมุติว่าอุณหภูมิณขณะนั้นๆคือศูนย์องศา เอาเป็นห้าองศาเซลเซียสแล้วกัน สมมุตินี่ชื่อ A กับ B เจ้า A กับ B ก็อยู่รอดได้ทั้งคู่ถูกไหมห้าองศาก็อยู่ใน range ที่ A อยู่ได้ ห้าองศาก็อยู่ใน range ที่ B อยู่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดภาวะโลกร้อน อุณหภูมิอยู่ดีๆ เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้า องศาเซลเซียส A อยู่ได้ไหม A อยู่ไม่ได้ตายไป B อยู่ได้นะครับงั้นจะมองเห็นได้ว่าถ้าขณะนั้นอุณหภูมิ เปลี่ยนแปลงไปนะครับอยู่ดีเปลี่ยนแปลงไปตัวที่ไม่เหมาะสมก็จะถูกคัดทิ้งไปโดยทันทีนะครับหรือถ้าอยู่ดีอุณหภูมิมันดันลดลงครับกลายเป็นอยู่ที่ลบห้าองศาเซลเซียส A มันก็อยู่รอดได้ถูกไหมเพราะมันอยู่ได้ถึงลบสิบแต่ B อยู่ไม่รอดละครับงั้นอันนี้ B ก็ตายไปนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าณขณะนั้นๆสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะครับ ต้องดูขณะนั้นๆด้วยเนอะไม่ใช่ว่าดูตลอดเวลานะครับ นั้นก็จะบอกได้ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละตัวโอกาส ในการอยู่รอดไม่เท่ากันนะเพราะ พันธุกรรมไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับ และ แนวคิดของดาร์วินนะครับข้อสรุปข้อที่สามข้อสุดท้ายคือบอกว่า สิ่งมีชีวิตตัวที่มีลักษณะเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมจะอยู่รอดและถ่ายทอดพันธุกรรมได้มากกว่านั่นเองนะครับก็แน่ๆครับถ้ามีการถ้ามันอยู่รอดได้ไหมมันก็สืบพันธุ์สืบพันธุ์ก็เอาพันธุกรรมของมันส่งให้รุ่นลูกได้พันธุกรรม หรือจีโนไทป์นั้นก็จะอยู่รอดนะครับและเมื่อมีการคัดเลือกโดยธรรมชาติมากๆเนี่ยประชากรจะสะสมการเปลี่ยนแปลงในแต่ละรุ่นทีละเล็กน้อยจนเกิดวิวัฒนาการขึ้นนะครับ เช่นสมมุติว่าอะไรสมมุติว่า บอกว่ามี ลักษณะหนึ่งนะครับสมมุติว่าลักษณะสี ดำตอนแรกลักษณะสีดำอาจจะเหมาะสม นะครับก็จะมีสีดำ เยอะหน่อยอาจจะมีสีดำสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีหนูหนูแล้วกันเนาะหนูสีขสีเทา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สมมุติว่าวันนี้คืนนี้เกิดเหตุการณ์สักอย่างหนึ่งที่ทำให้หนูสีเทาเนี่ยอยู่รอดได้มากกว่าครับ หนูสีดำก็จะค่อยๆตายไปถูกไหมอัตราส่วนหนูสีดำก็จะลดลงไปเรื่อยๆหนูสีเทาก็จะมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั้นหนูสีดำก็อาจจะมีอัตราส่วนลดลงเป็นห้าสิบ ต่อสีเทาห้าสิบ และสุดท้ายแล้วก็อาจจะกลายเป็น แปดสิบ ยี่สิบ เอ้ยลดสีสีดำลดลงสีเทาสีดำก็ต้องเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สีเทาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือถือว่าเกิดวิวัฒนาการขึ้นในระดับจุลภาคละนะครับอ่าถามว่าวิวัฒนาการระดับจุลภาคคืออะไรเดี๋ยวอธิบายในหัวข้อถัดๆไปเนาะ อ่าแนวคิด ที่เรายกมาสรุปมีสองแนวคิดคือลามาร์กกับดาร์วินนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวคิดอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาครับคือเรียกว่าเป็นการนำแนวคิดดั้งเดิมของดาร์วินนะครับมาประยุกต์ใช้กับความรู้ใหม่ๆที่เรามีนะครับคือยุคของดาร์วินเนี่ย ความรู้ค่อนข้างน้อยนะยังไม่รู้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการถ่ายทอดพันธุกรรมคืออะไรนะครับกฎของเมนเดลคืออะไรดาร์วินไม่รู้จักเพราะเมนเดลเกิดหลังดาร์วิน นะครับนั้นดาร์วินไม่รู้จักหรอกว่า ดี เอ็น เอ คืออะไรการถ่ายทอดพันธุกรรมคืออะไรนะครับแต่เขารู้ว่าเออมันสามารถถ่ายทอดได้ กลไกเป็นยังไงยังไม่รู้แค่นั้นเองนั้นเราก็เอาความคิดของดาร์วินมาประยุกต์กับความรู้ที่ปัจจุบันเรารู้ครับทั้งอนุกรมวิธานอนุกรมวิธานคืออะไรคือเรื่องของเกี่ยวกับการจัดระบบสิ่งมีชีวิตนะครับ ว่ามีความใกล้ชิดกันทาง สายวิวัฒนาการยังไงครับมีเรื่องของบรรพชีวินวิทยาอันนี้คือเรื่องของ สิ่งมีชีวิตยุคดึกดำบรรพ์เนาะชีวภูมิศาสตร์หรือชีววิทยาระดับโมเลกุลมาดู ดี เอ็น เอ ดู กรดอะมิโนอะไรพวกนั้นครับแล้วเรื่องของพันธุศาสตร์ประชากรด้วยคือเอาเรื่องของกฎของเมนเดลและเรื่องอื่นๆทางพันธุศาสตร์มาประยุกต์ใช้ มาอธิบายวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะครับเราเรียกแนวคิดใหม่นี้ครับเรียกว่าทฤษฎีวิวัฒนาการสังเคราะห์หรือว่า Synthetic Theory of Evolution นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเกินระดับม.ปลายไปนะครับใครอยากเรียนก็ไปเรียนต่อในชีววิทยาระดับมหาลัยนะครับอันนี้จะค่อนข้างยากเพราะต้องใช้แนวคิดต้องใช้ความรู้ หลายแขนงมาประยุกต์รวมกันนะครับอ่ะนั้นสรุปซิสิ่งที่เราเรียนกันไปในหัวข้อนี้นะครับ กฎแนวคิดทางวิวัฒนาการนะครับ เรามีสองคนเนาะอันแรกเป็นอะไรครับอันแรกเป็น ลามาร์ก นะครับกฎของลามาร์กครับอันที่สองเป็นกฎของใครครับเป็นแนวคิดของดาร์วิน ลามาร์กนี่คือมีกฎสองข้อนะข้อแรกคือ law of use and disuse คือยิ่งใช้ยิ่ง อวัยวะที่ยิ่งยิ่งใช้ก็จะยิ่งแข็งแรงยิ่งใหญ่ขึ้นถูกไหมครับสองคือว่า สามารถถ่ายทอดลักษณะที่เกิดขึ้นใหม่ จากข้อแรกถ่ายทอดไปได้ครับ เช่นยีราฟเนาะยีราฟบอกว่ายีราฟปัจจุบันมีคอยาวเพราะอะไรเพราะว่ายีราฟคอสั้นสมัยก่อนมันค่อยๆยืดคอยืดคอยืดคอขึ้นไปเรื่อยๆจนได้เป็นยีราฟคอยาว พอเป็นยีราฟคอยาวปุ๊บ พอเป็นยีราฟคอยาวลักษณะคอยาวนี้ก็ถ่ายทอดให้ลูกต่อไปได้นั่นเองนะครับส่วนของดาร์วินบอกว่าเอ้ยไม่ใช่เนาะ บอกว่า มันมีเรื่องของ variation คือเรื่องของความหลากหลายอยู่แล้วนะครับสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายอยู่แล้ว คือมีทั้งยีราฟคอสั้นและคอยาวอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะครับแต่ว่าสิ่งมีชีวิตตัวที่ เหมาะสมเท่านั้น เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเท่านั้น จะมีโอกาสอยู่รอดมากกว่า อยู่รอดแล้วทำไงต่ออยู่รอดและถ่ายทอดพันธุกรรม ได้มากกว่า นั่นเองนะครับ ครับนั้นตัวที่ไม่เหมาะสมตัวที่อ่อนแอก็จะแพ้แล้วก็ถูก คัดเลือกออกไปจากประชากรก็จะตายไปนั่นเองนะครับ โน้นี่คือเรื่องของ ดาร์วิน นะครับนี่คือแนวคิดหลักๆของดาร์วินนะครับ แล้วก็ วิวัฒนาการเกิดจากอะไรเกิดจากการสะสม การเปลี่ยนแปลง ความถี่จีโนไทป์ทีละเล็กน้อย อันนี้ก็จะทำให้เกิดวิวัฒนาการขึ้นมาในประชากรนะครับ ถามว่าเอ้ยความถี่จีโนไทป์คืออะไรอ่ะพี่น้องไม่เคยได้ยินความถี่จีโนไทป์เลยอ่ะเดี๋ยวหัวข้อถัดไปครับเรื่องของพันธุศาสตร์ประชากรจะมาพูดถึงกันว่า ความถี่จีโนไทป์คืออะไรแต่ตอนนี้เราได้ได้ไอเดียแล้วนะครับว่าลามาร์กกับดาร์วินความคิดแนวคิดทางวิวัฒนาการ ต่างกันยังไงแล้วเรารู้ด้วยเนาะว่าใครผิดครับลามาร์กผิดเนาะ ดาร์วินถูก แต่อาจจะยังไม่ทั้งหมดแต่ว่าก็คือเป็นแนวคิดพื้นฐานเฉยๆนะครับถ้าจะเอาให้ถูกต้องทั้งหมดจริงๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของแนวคิดทฤษฎีวิวัฒนาการสังเคราะห์ครับเป็น synthetic theory of evolution นะครับ evolution ก็คือว่าเราบวกความรู้อื่นๆเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเอาเอาดาร์วินนะเรามาบวกความรู้เพิ่มเติมนะครับอ่ะ ความรู้เพิ่มเติมเช่นอะไรเช่นเรื่องของพันธุศาสตร์ประชากรนั้นเรามาดูกันในหัวข้อถัดมาเลยครับว่าพันธุศาสตร์ประชากรคืออะไรนะครับ
เหนื่อยก็พักก่อนนะคะ
<laughs>